แล้วอ่ะมึงติ๋มถึงชาติไหนวะมึงจะติ๋มถึงชาติไหนวะเนี่ยฮะ
เก่งจังเลยอ่ะ
มึงติ๋มจังวะ
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัวไอ้เหี้ยมึงไม่ติ๋มมั้งไอ้สัตว์ มึงติ๋มมั้งไอ้เหี้ย ไม่ติ๋มมั้งไอ้เหี้ยยิงยางกูไม่ลงมาไอ้เหี้ยไม่ติ๋มมั้งไอ้สัตว์ ลงดิ ทำตูดน้องเอ็กเซฟ
ไอ้กูโดนไฮเวย์
พี่เลยป่ะพี่
ที่ผมได้ยินเสียงตำรวจ
เคอรี่กูโดนเคอรี่ตบ
ไอ้ไปไปโดนปะน่ะ
ไม่เคอรี่กูโดนแก๊งเคอรี่ตบนะเว้ยแถวไฮเวย์
เคยมันอยู่แถวไหนวะเสียงวอเต็มเลย
ขับรถแรงหน่อยปาด
อ่าไฮเวย์ไฮเวย์ล่างโรงพยาบาล
กำลังไปพี่กำลังไปมาเทคสองอยู่
ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์ตั้งโรงพยาบาลยางแตกหนึ่ง
ไหนแล้ว
เฮียรำคาญว่ะ เหมือนทำอะไรกูได้อะ
เกมแล้วหรอ
ติ๋มอีกแล้วอ่ะมึงติ๋มถึงชาติไหนวะมึงจะติ๋มถึงชาติไหนวะเนี่ยฮะ
เก่งจังเลยอ่ะ
มึงติ๋มจังวะ
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัวไอ้เหี้ยมึงไม่ติ๋มมั้งไอ้สัตว์ มึงติ๋มมั้งไอ้เหี้ย ไม่ติ๋มมั้งไอ้เหี้ยยิงยางกูไม่ลงมาไอ้เหี้ยไม่ติ๋มมั้งไอ้สัตว์ ลงดิ ติ๋มไอ้เหี้ยโอ้พวกมึงอย่างเยอะไอ้เหี้ยลงไม่ฆ่าไม่ควาย
ติ๋มชิบหายติ๋มชิบหาย
พูดไปคำเดียวอะไรไอ้เหี้ยพูดไปคำเดียวเหรอ พูดไปคำเดียวเหรอ ฮะ เมื่อแพ้อะไร
เก่งนักหรอมึงเก่งนัก
ไม่เก่งไม่เก่งแต่มึงทำเอ๋อที่ดิเหี้ย ทำเอ๋อที่ดิ
มึงเลิกเข้าโรงพยาบาลก็เออ
ไม่เข้าโรงพยาบาลดิได้เออ
เอามึงทำให้กูเอ๋อให้ได้ดิเหี้ยตั้งเยอะตั้งแยะโง่ชิบหาย
ติ๋มอย่างเดียวเลยเก่งแต่ติ๋มอ่ะ
เอาเอาดิมแทงกูดิเนี่ย
อะไรอ่ะพี่บ๊อบ
อ่ะอุ้มกูเลยก็ได้อ่ะไอ้เอ๋อเลยนะ
เออกบตัวน้องก่อนนะ
ผมโดนมาแต่งไล่
ไอ้เอ๋อด้วยดิอ่ะเดี๋ยวเนี่ย
แน่เลยเคสเนี้ย
เขาจะอุ้มไม่เอ๋อเลยใช่ไหมเนี่ย
มาแล้ว
ไอ้ไปไหน เหี้ย
พี่จะโดนต่อเดี๋ยวพี่จะอยู่กับพี่โชคจะโดนต่อเลยพี่
ต่อจะโดนต่อ
ไหนอ่ะ
โชคพี่โชคโชว์ไปพี่โชว์ไป โชว์ไทม์โชว์ไทม์ โอ้ย แถวโรงพยาบาลพี่แถวโรงพยาบาลแถวโรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลพี่ไฮเวย์หลังโรงพยาบาล
มันจะมีเคสอยู่แถวไหนกัน
เคสท้ายปะ
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนล่าสุด มันนะเฮียเจอบัฟ
อะไรนะ
มันนะเฮียเจอบัฟ
เจอบัฟเหรอ
อืมมันดีมันดีได้อยู่ร่างเนี้ยร่างกลางวันน่ะได้อยู่
พี่อะตัวไหนมันบัฟ
ร่างคืนอ่ะให้มันละกันแต่ร่างกลางวัน
บอกมันดีพี่ก็บอกมันดีมึงอุ้มให้เอ๋อดิมึงรถประมูล
บอกแล้ว
ไม่ได้มันดีกว่า
เดี๋ยวค่อยเอาคืนอ่ะ
มันจะมาอ้างรถ
ไอ้ไอ้คันแหลมๆไอ้คันแหลมๆอ่ะไอ้คันที่มันยิงเราอ่ะ
เราอีกนะบอก
บัฟไม่หยุดเลยเฮีย
เฮียติ๋มนั่นแหละนะ
เออ
พี่ก็บอกไปว่า
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ดีกว่าเอง
เดี๋ยวล่อแม่งเลยกลางคืนน่ะ
แค่นั้นแหละ
ไหนวะไม่อยู่ไหนวะ
เอาให้เอ๋อเลยเฮียเนี่ยบักดี
ใครอ่ะ
เติมชื่อมันมาดิมันชื่ออะไรวะ
เริ่มเข้ามาเติมยังอ่ะ
ใช่ปะจองไอ้บิลลี่ใช่ปะ
รอบละพี่มันตามผมประมาณเจ็ด
ตอนตอนนี้อยู่ไหนกันตอนนี้อยู่ไหนกัน
หนีเข้าโรงพยาบาลรอดแล้วพี่พี่โชคหนีเข้าโรงพยาบาลรอดแล้ว
ตอนนี้อยู่ไหนกัน
จะพอ safe zone มั้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ว่าแล้ว
ว่าไปดีทำอะไรได้อะ
เขามาเต็ม
ร้องดิร้องดิ
นั้นเจ้าพ่อ safe zone ก็เหี้ยแล้ว
ไม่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 พี่เมื่อกี้ผมหลุดแล้วแต่เขาไม่ตามมาผมเลย
ได้เรียกเจ้าพ่อ safe zone นะอันเนี้ยเจ๊อันเนี้ย
เจ๊
เจ๊
จริงก่อนจะพูดอะไรอ่ะเจ๊
จัดเลยอ่ะ ก็เสียใจนะ
แก๊ง
เชื่อหรือพี่จะไป
กันแล้วหนีเข้าโรงพยาบาลอ่ะอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าพ่อ safe zone
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปบัฟมันหน้าตู้ดีกว่า จะได้รู้ชื่อมันชื่ออะไร
แล้วมันอยู่หน้าตู้
แม่คืนนี้เราอุ้มอยู่เหรอ
ไม่ไม่ได้อุ้ม
ไม่ได้
ไม่ได้อุ้มเลย
โดนอะไรแถวไหนบอก
จะไปอุ้มอะไรตอนนี้
อุ้มมีท่าไหนเฮียคนเขาเยอะกว่าฉลาดปะวะ
อย่าอุ้มเลย
คนคนเขาตั้งกี่โต
ฉลาดปะเนี่ยพูดอะไรมาเนี่ย
ไม่ก็เผื่อเรานี่ไงเผื่อคนอุ้มเราก๊อตกว่าไง
อากเจ๊ไอ้เหี้ยแป้งทั้งทั้งญาติทั้ง
รถโหดๆเรายังไม่มาเลย
อคนเราอ่ะคนเรามี
กูพิงไงกูพิงไงกูพิงอ่ะมินิไง
โหดอะไรล่ะ คันเดียวไม่ไหว
เออผมไม่เฟอร์ผมไม่เฟอร์
มือพี่ตอนนี้
มันแต่งตัวร้ายโชคอยู่นะ